เอาละครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผม MTR เหมือนเดิมนะครับวันนี้เล่น Minecraft ในมินิเกมที่มีชื่อว่า Skywars ผมวันนี้มา Minecraft Trap นะครับถ้าใครอยากรู้ครับว่า trap วันนี้คืออะไรนะครับกดทืบคลิปนี้ให้ถึง <laughs> กระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึง 2,000 ไลค์แล้วก็ไปชมกันเลยครับผม คุณเป็นใครครับคิดว่าคุณ
คิดไม่ออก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 
เป็นหน้ากากจิงโจ้ครับคิดไม่ออกคิดไม่ออก
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
คิดไม่ออกคิดไม่ออก อันนี้มันคือคิดมุกออกใช่ไหม
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
โอ้ย โอเคครับผมไปเราไปชมกันเลยครับ เอาโอเคท่านผู้ชมครับผมมาต่อในตาที่หนึ่งกันเลยนะครับผมในด่านที่มีชื่อว่าอีเวน
เอิ่ม
เมนเอาที่ขุดไปอ่ะขอเอ็นวิวด้วยเอาไปเลยครับแล้วก็มึงเอาชุดเกราะก็ได้นะเมนโอเคเอาดาบไปคุณเมนแล้วก็ชุดเกราะข้างล่างเลยนะครับแท็บนี้ง่ายๆคือแท็บที่มีชื่อว่าเอ็นวิวนะท่านผู้ชมครับแท็บที่แบบรู้ว่าเราเอ็นวิวมาทำอะไรเอามาทุบหัวนั่นเอง <laughs> จะเป็นยังไงนะครับกดไลค์คลิปนี้เลยนะครับ
เอ๊ะโหดว่ะ
อะไร โหดโหดโหดโอเค เอามีนูตามกูมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวตาย
อ๋อเดี๋ยวตายนะมา เมียนมาแล้วเมียน เอาดิคุณมีเขามาวะโคตรเอาเรื่องท่านผู้ชมครับโอเคมาเดี๋ยวโหโคตรน่ากลัวท่านผู้ชมตอนนี้เปิดของเจออะไรไหมเฮ้ยมีบอกว่ายังไม่มีใครมานะเดี๋ยวขอปิดทางก่อนท่านผู้ชมต้องมีคนมาแน่เลยผมว่านะโอเคคุณมีนสัญญาเมียน ระวังตายนะเพื่อน
ไงโยนมาเลย
ฮะ
<laughs> อันนี้เว้ย
ก็โดนมึงนี่ชิบหาย บ้าไปแล้ว
แป๊บนึงครับนะ
คุณคนนี้นี่บ้าไปแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเมียนโอ้มันลงตามปะ
ซอมบี้ซอมบี้
ไหนซอมบี้วะก็มึงพากูหลอนแล้วเพื่อน เอ้ยมึงไปล่อดิเพื่อนน่ะข้างล่างข้างหลังมีคนนึงอ่ะเฮ้ยมีนว่าไงมีนโอ้โห โอ้ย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 อะไรนะกูนึกว่ามึงแหละชิบหาย
ยัง
โอเคโอ้โอ้โอ้ตามแล้วมีนตามแล้วตามแล้วตามแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่ลงวะเฮ้ยมันไม่ลงวะมีนเอาเฮ้ยมันทุบมันทุบมันทุบอ่ะมันทุบอ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
เอา เอามาเลยเลย
แมปแท็บ
เรียบร้อย แล้วช่วยหน่อย
มีนระวังตายนะเพื่อน
ไม่ล็อกเอาหนีเลยมาดูดิ
ใช่เหรอ
ล็อกเอาหนีเลย
วันเดย์เพื่อน อะไรอะไรอย่ามาห้ามเอา
ร้อย
ชนะเลยเหรอ เอ้ easy ท่านผู้ชมครับผมจับไปเลยเอาโอเคท่านผู้ชมครับผมมาต่อยด่านอีเวนต์2กันเลยดีกว่า ตอนนี้คุณมีนทำการนี่ครับมันมาป่ะฝั่งนู้นน่ะเห็นป่ะมาป่ะ
ไม่ได้ขุดว่ะ
นี่ตรงนี้มาเอาเลยมินมาเอาข้างบนอ่ะโยนให้ละชึบโอเคแล้วก็ต่อทางไปเรื่อยๆโอเคชึบชึบโอเค go go ดูชมา ชึบโอเค ไปมีนไหวยังเพื่อนเอาไว้นะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไอ้มีนมาเอาอย่างนี้เลยเหรอ โอเคโอเคลงมาลงมาลงมาเฮ้ยลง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 แมปไอ้ชึบ3ตัวโอ้โห โอ้มันมีน้ำไอ้มีนเดี๋ยวโอ้ก่อนเฮ้ยเออว่ะเราเอาไปสองได้ว่ะฮัลโหล
เนี่ยเราเอาไปสองแล้ว ถ้าโดนแล้วเรา เอาเลย
โหแล้วมึงอะไรล่ะอะไรล่ะ โอ้
เอาเดี๋ยวดิ
ฆ่าได้หมดเลยอ่ะมีน เดี๋ยวเมื่อกี้มันเอาไปสองคนเลยเหรอโอ้
<laughs> โดนปุ๊บก็ล็อกเอาเลย
ใช่เหรอโดนปุ๊บเอาเลยเหรอมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน โอ้สุดยอดไปเลยครับไอ้มีนตายไหนตายแล้วเหรอ
ต่อทางต่อทาง
มึงมามึงมามึงมา ดูเบียร์ดู
ไปวิ่งไปวิ่งไป
หนีเลย แบม
ไปไปไป
วันนี้โอ้
เออ
มันแหลกอ่ะกูแหลกพอดีเลยโอ้ยติดจีท่านผู้ชมครับเกมนี้เอาเกมท่านผู้ชมครับผมมาต่อในเกมที่3กันเลยนะครับเกม1เกม2นี่คือเรายังได้อยู่นะแต่เกม3นี่คือผมไม่แน่ใจเลย <laughs> ใครต้องเหน่อวะว่ามันติดเหน่อจากไหนเนี่ยโอเคเอามาเอามาโอเคเอามีนไปเลยเหรอมีชุดเกราะเพื่อน ไอ้โอ้โอ้เมียนโฮลี่
แอมเดิร์ดแอมเดิร์ดหนีหนีหนี
อะไรอย่ามาทำเพื่อนผมอย่ามาทำเพื่อนผมเอ้าเอ้ยมันตกน้ำเหรอเมียนโอ้โหมีนมึงเอายันน้ำเลยเหรอเพื่อน
นี่เอายันน้ำ
มึงบ้าไปแล้วมึงขึ้นมาเร็วมากูจะอุดน้ำนะมีน
อย่า อย่านะอย่า เฮ้ย
<laughs> โอ้ยอะไรคนนี้อะไรอะอะไรทำอะไรจ๊ะวันนี้วันผม เอาดิมึงไอแอมสโตนเหรอแอมสโตนแล้วไงแอมสโตนแล้วไงล่ะแล้วไงล่ะ <laughs> easy ครับผมท่านผู้ชมครับมาเมียน
ไปเร็วไปเร็ว
เมนได้ข่าวว่ามึงคิดเลขไวมากใช่ไหมจริงปะ
ว่า ใช่ใช่ใช่ใครบอกมึงอ่ะรู้ได้ไงวะ
ใช่เหรอ เพื่อนบอก
สักหน่อยก็ได้เดี๋ยวหาว่ากูขี้โม้
ได้15 ลบ 10 คูณ 20 หาร2บวก2คูณ2บวก 20ใช่เหรอวะ
100
ก็มึงมั่วแล้วมึงมั่วแล้วไม่ใช่แล้วมีน
ใช่ปะล่ะแต่มันเร็วอ่ะ แต่มันเร็วใช่ปะล่ะ
โอ้ยซาลามีนประคำหน่อยมึงเอ้ยโอเคโอเคโอเคมีนมากูพร้อมแล้วเพื่อนมึงพร้อมยังอ่ะกูพร้อมแล้วนะ
อย่าพร้อมพร้อม
ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะน้องหนุ่มหนุ่มหน้ามนคนหลายใจเอ้า โอ้โอ้โอ้เมียกูตาย
ตาย
เออ GG ครับผมท่านผู้ชมเกมนี้อะไรวะเต็งไปเลย เอาโอเคท่านผู้ชมครับผมมาต่อในเกมที่4กันเลยครับในด่านอีเวนไอเวน <laughs> ด่านนี้อีกแล้วเหรอวะกูสุ่มตั้งแต่ด่านนี้อะไรวะเนี่ยโอเคมาไอเชื้อ ไอมี <laughs> มันเจ็บห่วยมาขำหน่อยโอ้โหโอเคครับผมมาเอาชุดเกาะมินเอาชุดเกาะไปเพื่อน เอาชุดเกาะในกล่องในกล่องในกล่องเอาไป
รู้ว่าผีกระสือเป็นผีที่เหม่อลอยนะ
ทำไมวะ
ว่ากระสือใจลอย
แต่กี้นี่กูโดนยิงลอยเลยใช่ไหมมินเมื่อกี้กูกำลังกระโดดไปนี่แม่งมันแบบยิงกาอากาศกูเลยโอ้โหโอ้มินกูไม่กล้าไปอ่ะเพื่อนมันมาแล้วไหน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 โอ้โหมีเอาดิมีเอาดิเอาไปนะปล่อยนะปล่อยแล้ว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 ไปเชิบไปเชิบยังไงครับยังไงครับผู้ชมครับมา
เออ
เอามีนมึงตายเหรอเพื่อน
<laughs>
อีกแล้วอ่ะ โอ้ยไม่ตายที่มึงไม่ตายไว้เนี่ยกูต้องอารมณ์อย่างเดียวเลยเนี่ย ตอนนี้มันเหลือกี่คนวะเพื่อนมีน
เหลือ70คน
กวนตีนเหรอวะโอ้มันอยู่ตรงไหนบ้างอะไม่มีของอะไรเลยอะตอนเนี้ยคือแบบไปตายคือตายแน่นอนอะตอนเนี้ยโอ้โหเดี๋ยวโอ้ยใครมาตาหลัง
สองสอง
โอ้โอ้เดี๋ยว โอเค
หอกไม่ได้
โอเคโอ้ยโอ้ยติดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมียจะก็ได้
เออ ติดเออเออ
โอเคโอเคโอเคออกได้แล้วออกได้แล้วมึงมาดิมึงมาดิแน่จริงโอ้ยสวัสดีไหมครับ โอ้โหโอ้อย่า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 
ถอย
มาดิมาดิ โหดอะวะโหดอะวะโหดอะเอาดิโอ้ จุกมาสเตอร์จุกจุกไอ้เมียนกูตายเมียน
หนีหนีจุกจุก ไม่ มันติด
เอา
กาวิ่ง
อ้าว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 
ตกเรียบร้อย
อ้าว
ชนะ
จีจีแล้วเจอครับผมไงล่ะการจุกมาสเตอร์โคตรโหด จีจีครับ เอาโอเคครับผู้ชมครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่กระทืบไลค์คลิปนี้ถึง1 ล้านไลค์เข้าไปเลยก็ได้ยิ่งดีนะ <laughs> ล้อเล่นนะผมถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์ครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับผม
เก้า
ว่า
จังหวัดอะไรใครไปนอนแล้วต้องสบายแน่นอน
จังหวัดอะไรวะ
จังหวัดเชียงใหม่
<laughs> เมนมีคำถามนึงเหมือนกันเว้ย
ว่า
จังหวัดอะไรชอบกินแบบกุ้งเผา
จังหวัดอะไร
จังหวัดพม่าเพราะว่าย่างกุ้ง
User left your channel.
<laughs> อ้าวมันหายไปแล้วผู้ชมโอ้โหบ๊ายบายทุกคนนะครับผมบ๊ายบายครับ <laughs> โอ้ย